สบายดีพี่น้องมันหนีกัเขามาสวรรค์เล้วพี่น้องเด้อมากระบป๋าอุ้มพี่น้องให้เปิดผ้ามานั่นเปลี่ยนกะโลพี่น้องแล้วก็ซื้อกะโลเพิ่มแล้วพี่น้องเนาะจอดเอาคนลงบ้างพาไปเปลี่ยนกะโลพี่น้องเด้อพาไปเปลี่ยนกะโลกับอันออกมาเลยนะมาชาวโรงเรียนแล้ววะ ซื้อกะโลเฟิร์มนะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องลายกะโลห้องโถงกับทางย่างอุ่นเสียเอาลายเดียวกันพี่น้องสิเป็นกะโลแบบแรงน้องเป็นองาะแล้วไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเด้อมาฮอดเลยพี่น้องฮอดสวรรค์แหละอันนี้กับบริษัทเขาขายหลดมาฮอดวงเแียนไดโนเสาพี่น้องก็มีหินอ่อนในพี่น้องเรือซามแก๊ สิเปลี่ยนเลาวมีน้องเนาะแล้วก็มีกระโลเคิ่นขั้วในเรือประพันธ์หาแก๊สกกนี่แหละมาแล้วพี่น้องอ่อนทานแล้วแดกแม่นผมเอามาเจอสซนีเอนที่มึงเอาเนี่ยโอ้เนี่ยบุฟเฟ่ต์่ะคนละเก้าเก้าพันกี่ นี่นี่แหละนี่แหละกะโลกลายยางนี่ก็ได้มาหอดเลยพี่นออ้อยเอาลายเรียบๆพี่นอ้องขอไปทามบางคนก่อนพี่นอ้องเปลี่ยนหินอ่อนได้ปะงามบ่บ่บ่มันผืนนนบ ผัวข้าไปเรื่องข้างในคูกะโล่ผลนปูนี่กะงามนะนี่เนาะลายผลนปูนี่นะพี่น้องน,นี่ลายผลนปูนี่กะงามพี่น้องเอกะโี่พี่น้องเบิ่งไปน้ำกัน สามสิบสี pues ่แก๊สอันนตดมรหนเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนหูลายนี่ก็งานเ้องาะานี่กังานไเดียวกันเลย เดียวกันเลยนี่หกสิบคูณหกคือเฮืองแท้สั่งเอาเพราะว่าสั่งเอานีเฮืองนนพี่น้องลายนี่เนาะมันคือแกกับวตฮะปูขางในเฮนนะพี่น้อง แบบมีคนมีเครื่องก็เล่นเครื่องสต็อตสามสี่แม่ได้อสามสี่เนี่ยมันมีเครื่องนึก <c oughs> โอ้งามเลยะข่อยพออยากล่อนะข่อยเพราะว่ามันเจนะสีเรียบๆอันนี้แหละพี่น้องเสื้อาไปติดหลั <c oughs> งจากเลือกกระโลยังเรียบร้อยอาก,อก,อก,กาพากันออกเมือ่อเราพี่น้องเด้อ กะโลก็คือมื่ออื่นนอกพันธสีออกมาส่งป้ามีเด็กน้อยทำได้จุ่มหา้านี่บุญมีขนาดเลยพี่นออ้องเอ้ยตอนมาตอนข้ามากอะแห่เห็นข้าวแห่เข้ามาเปิดข้าเมื่อเห็นข้าแห่ออกเมื่ออีก,อกพี่หนอเลยมีกองมีอะไนะรไหมมีกองแห่พุญกระทิน,นอกอกกอกเมื่อน้ำเขาเหรอโอ้ยเฮาก็ได้แห่น้ำเขา,าพี่น้องเอ้ยมีบอเด้อดอะประมาณนี้เนาะมีสิบเลยกองมีอย่างมีขน้าเพิ่นเขาตีดเขาโลูกอ่นะ แทงมาได้ค้างโค้งพี่น้องพาน้องเบื่อ้วพี่น้องอรอติดกะโลกะเลือกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องน้องเอาลายเรียบๆเลยพี่น้องเลยน้อยๆก็ะะได้เด่นเงือกๆอยู่ได้ มาีนะยนะครับขวนยาวอยู่นาะมีของมีโป้มีโปงมีโปงนาโปงอันนี้มีนางมีพ่ออีกเลยมีของอกได้ของปไงันกระแพง ไปเวียกเขามาแล้วก็ซิมมาแวะเพื่อนน่บ,บาวาันเลยพี่น้องงานมันเกิดเผนพี่น้องเอยอุ่นกับมาซอยเวียกซอยงานกับขอโทษ,ษละลายอุ่นกับข้าเวียกเน,ะเนบบาะแวะงานผลเลยพี่น้องเอออ่ะมาดีอุ่นกับมาฮอดห้องเสาเด้อพี่น้องเด้อแวะงานนับว่าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปซอยเวียดผลเลยพี่น้องเลิกเห็ดอยู่เห็ดกินแต่ว่าเป็นเห็ดแล้วมดเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ประมาณหามงพี่น้องหามงคิึงปะาพากันไปด้วยพี่นอ้องเด้อหามงครึงผูกแขนเผื่เนนอเนาะแต่ว่าเอาสิไปตลาดก่อนพี่น้องให้มานสิไปสืบปลามาเห็ดอยู่เห็ดกินนี่แหละพี่น้องเลยแล้วแหละสือปลานิลมาต้มไปรกระเป๋าเตะไปตลาดต่อพี่น้องวันนี้ก็สบายดีพี่น้องนีัน FC เอฟซีเพิ่ เม่นมาว่าเมียบะตูนี่บรเรีิยวหมากแล้วสวยขึ้นมาสั่นนี้เออผินงามได้พินหุ่นน้อยล่างเล็กเด้อพี่น้อง<ด>คนโตน้อยตัวเล็กสวยว่บเอฟซีแบบขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อที่ชม <laughs> มาอยู่น้ำอ้นเนี่ยอดบ่อไหายเขียวพี่น้องเลยเอออ้อนบ่อไห่เขี่ยวอดบาา่อไห่นบอกยุดเลย <laughs> บหมอเห็ดร้างลูกกระสองคนไห้แต่งโตเห็ดง,งามเาิคนบอกคนพี่น้องเลยฟัว พว่พอกายิ <boundaries> hehe, ้มอยู่พี่น้องเลยิ้มอยู่บ่ตืนกะมีหลายเนอมีเอซีเว้าเรื่องอันซื้อเครื่องซื้อผ้าให้ร้านเนี่ยกะซื้อให้ลูกแน่กะซื้อซื้อยู่พี่น้องเกิบนะจนสิเป็นมันนะซื้อให้ลูกแต่อ้นก็ยังบ่มีเวลาไปหาลูกนอเนาะช่วงนี้กะยังงมเดือนเดือนสั้นนี่แหละพี่น้องแล้วก็ยังบ่หันไปไปแต่กี่อ้นไปหาลูกเดือนละเท่อเดือนหนึ่งสองเท่อ วันนี้ก็ส้วงนี่เห็ดเงินเห็นซานแน่กับไปเดือนละเท่อหักเดือนเนี่ยสองเดือนเดือนป้ายเลยพี่น้องเดือนป้ายเดี๋ยวไปหาลูกเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีเวลามีโอกาสว่างๆกับสี่ไปพี่น้องเลยสี่ไปกับไอตูนให้ไอตูนพาไปเดินพี่น้องเด้อไปวันนี้โอนกับกับบอรเต้กกับสี่เดินทางไปตลาดต่อพี่น้องซื้อเนื้ออยู่เนื้องกินเนาะพี่น้องเนาะมาสู่การกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะไปะบอรเต้ อ่ะลาไปก่อนด้วยพี่น้องคลิปนี้กับพี่น้องเดอ้อลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง,องสวัสดีบาย